ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรู รู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลป์และศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าชมน่าดูถ้าเป็นมวยไม่อันตรายสอนให้ลูกให้หลานเห็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทยใครเป็นใครควรจดจำ
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย